ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amuletpura นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ เรามีตะกรุดสามกษัตริย์ณมหาบารมี รุ่นจิ๋วของหลวงปู่แผ้ว แห่งวัดกำแพงแสน มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวนะคะ ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตะกรุดสามกษัตริย์ณมหาบารมี รุ่นจิ๋วของหลวงปู่แผ้วแห่งวัดกำแพงแสน สามดอกนี้ ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ รับมากับมือเลยนะคะ เรามาชมกันก่อนนะคะ สำหรับตะกรุดสามกษัตริย์ณมหาบารมีของหลวงปู่แผ้ว ดอกนี้นะคะ จะประกอบไปด้วย ทอง เงิน และก็นาคค่ะ และใช้พยัญชนะอันศักดิ์สิทธิ์แต่โบราณ สามยัน ดอกละยันนะคะ สำหรับดอกที่หนึ่งค่ะ จะเป็นเนื้อทอง จะใช้ยันครูของหลวงปู่แผ้ว ก็คือยันเฑาะว์ ยันนี้เป็นยันเอกของหลวงพ่อกันวัดพญาตใช้ในทางด้านคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด ปลอดภัย และเป็นมหาอุดค่ะ ส่วนดอกที่สองนะคะ จะเป็นเนื้อเงิน ใช้ยันเอกของหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องเรียกยันนี้ว่ายันต์นะคาบนิพพาน หรือยันต์นะฤๅชา ซึ่งเป็นยันที่หลวงพ่อแช่มใช้เป็นยันประจำองค์ท่านค่ะ ไม่ว่าหลวงพ่อแช่มจะทำเครื่องรางของขลังใดๆ หรือเจิมบ้านร้านค้าจานตะกรุด หลวงพ่อได้ใช้เป็นประจำตลอดชีวิตท่านค่ะ ซึ่งยันนี้เป็นทางด้านเมตตามหานิยม มีลาภมียศ ค้าขายดี และใช้ในด้านชื่อเสียงและอำนาจบารมีอีกด้วยค่ะ ดอกที่สาม เนื้อนาก ใช้ยันตรีนิสิงเห ซึ่งยันตรีนิสิงเหนี้นะคะ พระเกจิอาจารย์ทั่วทั้งประเทศ ทุกยุคทุกสมัยละทิ้งไม่ได้โดยเด็ดขาดค่ะ หากพิธีใดนะคะที่ขาดยันตรีนิสิงเหแล้ว อานุภาพของความขลัง ความศักดิ์สิทธิ์จะลดลง พยัญนี้ใช้ล้างอาถรรพ์อุบาทจันไรทั้งคนและสถานที่ค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลวงปู่แผ้วท่านได้เมตตาอธิษฐานจิตปลุกเสกถึงสามวาระค่ะ พิธีปลุกเสกจักรพรรดิตราธิราช มีพระเกจิ ร้อยแปดรูปนั่งปก ในจำนวนนี้นะคะ ก็จะมีพระเกจิสายนครปฐมด้วยนะคะ นอกจากหลวงปู่แผ้วแล้วนะคะ ก็จะมีหลวงปู่แย้มวัดสามงาม หลวงพ่อเจือวัดกลางบางแก้ว และพระเกจิสายอยุธยาทุกรูปค่ะจัดว่าเป็นพิธีปลุกเสกตะกรุดครั้งสำคัญ แล้วก็มีการจัดเลี้ยงพระสงฆ์ถึง ห้าร้อย รูปค่ะ นี่ค่ะก็คือตะกรุดสามกษัตริย์ณมหาบารมีรุ่นจิ๋วแต่มากด้วยพุทธคุณของหลวงปู่แผ้วแห่งวัดกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมที่ทางช่องเรานำมาเล่าสู่กันฟังนะคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กด Subscribe และกระดิ่งติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปถัดๆไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามช่อง Amuletpura ค่ะ ขอบคุณค่ะ